สวัสดีค่ะ ชาวธาตุลมทุกท่านค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงปักแรกของเดือนพฤษภาคม ปี 2566 นี้ เป็นพลังงานรวมนะคะ เรามาดูกันเลย มาดูพลังงานหลักพลังงานรวมของคุณกันก่อน ธาตุลมได้แก่ราศี เมถุน ราศีตุล ราศีกุมนะคะ จะอยู่ในธาตุลมหมดเลย มาเปิดไพ่กันดู โอ้โห พลังงานตัวตนคุณขึ้นมานะ ในเรื่องของความรัก โอ้ จะมีความรักหรือเปล่าคนโสด มีคนเข้ามานะเนี่ย คุณอาจจะได้คุยกันแล้วนะคะ ในบางท่านบางคนขึ้น3ดาบ5ไม้ Judgment ปิดไว้ก่อนนะคะ Queen of Cups ขึ้นมาเป็น4ไม้ โอเค ในช่วงนี้พลังงานความรักของชาวธาตุลม จะมีคนเข้ามาชอบคุณรู้สึกดีกับคุณหรือเข้าหาคุณนะคะ เกี่ยวกับความรักเนาะ มีคนมาชอบคุณ คนโสดเนี่ย ถ้าคุณโสดมานานนะ จะมีคนเข้ามาเคาะประตูหัวใจคุณละนะ เขาชอบคุณ เขาอาจจะเด็กกว่าคุณก็ได้ด้วยนะคะ ขึ้นไพ่6ถ้วยเนี่ย เป็นรักต่างวัยได้นะคะ มีพลังงานของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร ชาวธาตุลมด้วยกันก็ได้นะ เมถุนตุลกุม แล้วก็ ชาว ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะ แต่ทีเนี้ยในบางท่านบางคนน่ะ คนที่มีคนเก่าๆอาจจะยังรักแล้วก็คิดถึงคนเก่าๆอยู่ก็ได้นะคะ พอทีนี้คนคนนี้เข้ามาก็ทำให้คุณรู้สึก ไม่แน่ใจ นะว่า จะเปิดใจดีไหมนะคะ หรือคุณรู้สึกอย่างไรกับเขานะคะ อันนี้ก็ทำให้คุณรู้สึก สับสนในใจ หรือเป็นบางกรณีเนี่ยก็คือเราเคยเสียใจ ผิดหวังในเรื่องของความรักมานะคะ ตำแหน่งปัญหาก็คือ3ดาบเนี่ยตัวคุณเองอ่ะ อาจจะเพิ่งโสดนะ เสียใจกับความรักมาเนี่ย แล้วอยู่ๆคนคนนี้เขาเข้าหาคุณอ่ะ เขาอาจจะมาเร็วจนเกินไปนะ ทำให้คุณรู้สึกกังวลใจนะว่าความสัมพันธ์นี้ เอ๊ะ มันจะยังไง จะเป็นไปได้หรือเปล่า คือตอนนี้เราอาจจะ อยากที่จะ ละเอียดในการเลือกคนที่จะเข้ามา เหมือนคุณใจเย็นในเรื่องของความรักอ่ะ คุณอาจจะยังไม่ได้รีบร้อนในเรื่องของความรัก ทีนี้การที่คนคนนี้เข้าหาคุณเร็วนะคะ เข้าหาคุณเร็วแบบดูจริงจังมากก็เลยทำให้คุณรู้สึกกลัว รู้สึกกังวลใจได้นะ แต่บางท่านบางคนเนี่ยคือยังไม่สามารถที่จะลืมคนเก่าๆได้ ก็ทำให้คุณน่ะ อาจจะมีกำแพงกับคนที่เข้ามาก็ได้ในกรณีนี้เนาะขึ้นไพ่ Judgment เนี่ยบางคนปลดปล่อยคนเดิมๆออกจากใจได้แล้ว แต่บางคนก็ยังไม่ลืมอย่างที่บอกเนาะ ทีเนี้ย ความสัมพันธ์ที่จะเข้ามาเนี่ยมีโอกาสที่จะพัฒนาได้เป็นความสัมพันธ์ที่จริงจังแล้วก็ชัดเจนได้ คือคนคนนี้ดูเหมือนเขาเข้ามาแล้ว เขาพร้อมที่จะจริงจังกับคุณเลยนะ นกเห็นไพ่ประมาณนั้นนะเพราะว่าขึ้นไพ่สี่ไม้เนาะ เขาอาจจะเด็กกว่าคุณแต่ตัวเขาเองเนี่ย ก็น่าจะมีประสบการณ์ชีวิตนะคะมีวุฒิภาวะที่ดีแล้วนะโตกว่าวัยนะคะแล้วก็ เหมือนเขาพร้อมที่จะทุ่มเทในความรักครั้งนี้ให้กับคุณหมดเลย ประมาณนั้น ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับความรักของคุณบ้างเนาะ บางคนเพิ่งจบความสัมพันธ์เก่าๆมาเพิ่งจะ move on ได้นะคะอยากอยู่กับตัวเอง ยังไม่อยากที่จะมีใครก็ได้นะคนโสด ธาตุลมจะเกิดอะไรขึ้นกับความรักของคุณบ้างนะคะThe Wheel of Fortune นะ8ถ้วย7ดาบ มีการกลับมาของใครบางคนด้วยนะคะสำหรับคนที่มีคนเก่า ยังนึกถึงคนเก่ายังรอคนเก่านะคะ ยังไม่สามารถที่จะ move on ได้เนี่ย จะมีคนที่ห่างหายกลับเข้ามา ในชีวิตคุณนะอันนี้ต้องบอกเลยว่าการกลับเข้ามาของเขาเนี่ย ถ้าเขากลับมาจริงๆเขาอาจจะเป็นเนื้อคู่ของคุณได้นะคะเพราะว่าขึ้นไพ่สี่ไม้เมื่อกี้นะ มีโอกาสที่เขาจะเป็นเนื้อคู่ของคุณเขาถึงกลับมาแต่ทีนี้ในบางท่านบางคนน่ะ เมื่อเวลาผ่านไปแล้วนะคะ ในช่วงนี้ชาวธาตุลมคุณระมัดระวังตัวเองมากๆเลยในเรื่องของความรักคุณปกป้องหัวใจตัวเองคุณรู้สึก ไม่ได้เชื่อใจใครง่ายๆอีกแล้วในเรื่องของความรักนะคะแล้วก็เหมือนกับประสบการณ์สิ่งที่คุณเคยเจอมาทำให้คุณเป็นเจ็ดดาบ เจ็ดดาบก็คือ ใจเย็นๆแล้วก็ดูสถานการณ์ก่อนที่จะ มอบความรู้สึกหรือให้ใจกับใครอะไรประมาณนี้แล้วคุณก็ไปมุ่งมั่นในเรื่องของการงานการเงินการสร้าง ความมั่นคงให้กับตัวเองประมาณนี้นะคะ คนที่จะเข้ามาในตอนนี้นกมองว่า อาจจะต้องใจเย็นๆกับคุณอะ สิ่งที่จะเกิดขึ้น กับความรักของคุณอย่างที่บอกว่ามีโอกาสใหม่ๆคนใหม่ๆเข้ามาแน่นอนนะคะแต่เขาจริงจังมากๆเขาอาจจะจริงจังจนคุณรู้สึกเอ๊ะสงสัยว่าเขาจริงจังขนาดนั้นเลยเหรอก็มีความเป็นไปได้นะว่าคุณและเขาเป็น พรหมลิขิตของกันและกันนะเขาอะจริงจังกับคุณนะคะอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ ขอดูนะคะว่าคนคนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะชาวธาตุลม คนโสดเนี่ยดู โอ้โห จริงจังมากๆ คุณอาจจะเจอกันผ่านการเดินทางการท่องเที่ยวนะคะ หรือผ่านงานก็ได้ เป็นคนเก่าๆที่เคยคุยแล้วหายไปกลับเข้ามาก็ได้นะคะ ในบางท่านบางคนเป็นเพื่อนสมัยเรียนสมัยเก่า อาจจะเคยเจอคนนี้แต่ไม่ได้สานความสัมพันธ์นะคะ แต่บอกเลยว่าจะมีคนเข้ามารักคุณในช่วงนี้คนโสด คนที่เข้ามาเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกว่าเข้าถึงคุณยากนะ หรือคุณเปิดใจยากก็ได้นะ ขึ้น2ดาบ แล้วก็ขึ้นไพ่ The Hangman อาจจะเป็นเรื่องของการที่เขาอาจจะต้อง ทำการบ้านให้หนักเพื่อที่จะเข้าถึงคุณให้ได้ เข้าหาคุณให้ได้ เขาต้องพยายามนะ เขาต้องทุ่มเทกับ คุณมากๆ เขาถึงจะสามารถเปิดใจคุณได้อะไรอย่างเงี้ย นี่คือสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณนะ เขาชอบคุณมาก รู้สึกดีกับคุณนะคะ คุณอาจจะเจอกันผ่านการทำงานนะคะ หรือเขาเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็ได้ เพราะว่าขึ้นไพ่ใบนี้ คุณจะเจอกับความรักครั้งใหม่ คนที่จะเข้ามารักคุณ เข้าหาคุณอะไรอย่างเงี้ย พยายามทำอะไรเพื่อคุณ นกมองว่าคนคนนี้เข้าหาคุณเนี่ย เขาอยากให้คุณเห็นถึงความจริงจังของเขา การทุ่มเทของเขา การพยายามของเขาอะไรอย่างนี้นะคะ เนาะ ทีนี้ขอดูนะว่า คุณรู้สึกอย่างไรกับเขาบ้างชาวธาตุลมคนโสด The Chariot ชาวราศีกรกฎนะคะ ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน คนทางไกล คนในเครื่องแบบ เป็นนักเดินทางก็ได้ ทำงานเกี่ยวกับ การบินนะคะ เป็นวิศวกร เป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านสุขภาพ หรือเป็นคนที่ชอบความเร็วก็ได้ คนคนนี้ คนในเครื่องแบบก็ได้ด้วยนะ คุณรู้สึกยังไงกับเขาจริงๆ นกมองว่าตัวคุณก็รู้สึกชอบเขามาก เขาน่าค้นหาสำหรับคุณ คุณรู้สึกดีกับเขาแหละ แต่ทีนี้ด้วยเสน่ห์ของเขาหรืออะไรก็ตามนะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึก แอบคิดมากเนาะ แอบคิดมากก็คือเขาอาจจะดูจริงจังจนเกินไป หรือคุณ ไม่ได้ทันตั้งตัวกับการเข้ามาของเขาก็ได้นะ แต่นกรู้สึกว่าคนคนนี้ถ้าเกิดเรียนรู้กันแล้วนะ แล้วมันโอเคเนี่ย คุณอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคนคนนี้นะ คุณก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ใช่อ่ะ แต่คุณเป็นคนที่เนี่ยสิบดาบกลัวในเรื่องของความรักกลัวเจ็บ เขาอาจจะเพรียบพร้อม หรือเขาดูดีมีเสน่ห์ มีทางเลือกในชีวิตเยอะ ก็เลยทำให้คุณรู้สึกกลัวว่าเขาจะเข้ามาทำร้ายจิตใจเราอีกไหม เขาจะทำให้เราเจ็บเหมือนอดีตที่ผ่านมาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ เนาะ แต่คุณรู้สึกว่าเขาใช่สำหรับคุณนะคะ ขอดูนะว่า เขาจะทำอย่างไรต่อไปนะคะคนคนนี้นะเขาจะทำอย่างไรโอ้โหคลั่งรักคุณหนักมากบอกเลยนะ หวงแหนคุณมากๆแล้วก็แบบ เป็นความรู้สึกที่ เขารู้สึกว่าคุณมีแรงดึงดูดกับเขามากๆแล้วเขาก็ คุณจะถูกเขาคลั่งรักนะ ต่อให้อยู่ห่างไกลกันก็ตามคนคนนี้เขารู้สึกดีกับคุณมากๆเขาชอบคุณนะคะ โอ้โหจริงจังอยากผูกมัดอยากชัดเจนอยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะคะหวงแหนคุณมากๆ ขึ้นไพ่ King of Cup คนคนนี้ก็เป็นคนที่มีบุคลิกที่มีเสน่ห์ พูดจาดีสุภาพนะคะแล้วก็เป็นคนที่อบอุ่นนะนกมองว่าเขาก็มีเสน่ห์มากๆแต่เขาจริงจังกับคุณแค่นั้น คนเดียวเนาะ สิ่งที่เขาจะทำก็คือเขาจะไม่ปล่อยความสัมพันธ์นี้ไปอย่างแน่นอน มีพลังงานของคนเก่าๆแอบขึ้นมาด้วยนะคะ เนาะคนเก่าๆก็อาจจะติดต่อคุณมาอย่างที่บอกว่าอยากกลับมาปรับความเข้าใจ กับคุณ แล้วก็สำหรับคนโสดคนคนนี้อาจจะเข้ามาเร็ว โดยที่คุณก็ไม่ได้คาดคิดคาดหวังคุณอาจจะเพิ่งจบความสัมพันธ์ไปหรือว่า คุณโสดมานานอยู่ๆคนคนนี้เขาเข้าหาคุณแบบ รวดเร็วนะคะนะอาจจะเจอกันผ่านการเปลี่ยนแปลงยกย้ายอะไรบางอย่างในชีวิตของคุณการเดินทางก็ได้เครื่องมือสื่อสารนะคะ มีพลังงานของชาวธนูด้วย เจอกันผ่านเพื่อนผ่านกลุ่มสังคมอะไรก็ได้นะขอดูสิคะว่าทิศทางความสัมพันธ์นะระหว่างคุณและเขาเนี่ยจะเป็นอย่างไรชาวธาตุลมคนโสด ทิศทางความสัมพันธ์ค่ะของคุณและเขาจะเป็นอย่างไรคนโสด แปดถ้วยคุณอาจจะคบคุยกับคนทางไกลก็ได้นะคะอยู่ห่างไกลกันแต่ก็เป็นความรักที่มีความหนักแน่นและก็มั่นคงต่อกัน นกมองว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปได้นะคุณอาจจะรู้สึกว่าต่างกันจนเกินไปนะคะอยู่ไกลกันจนเกินไปเป็นไปไม่ได้แต่จริงๆคือความสัมพันธ์นี้คุณและเขามีโอกาสที่จะได้สมหวังกับความรักครั้งนี้อยู่แล้วถ้าเกิด คุณหรือเขาไม่ถอดใจกันไปซะก่อนนะคะทิศทางความสัมพันธ์ก็คือ เดวิลคนเก่าๆที่ตัดกันไม่ขาดที่ยังรักยัง มีแรงดึงดูดต่อกันจะกลับเข้ามาด้วยนะคะสำหรับคนที่เป็นคนเก่าของกันและกันคนที่คุณยังรักยังไม่ลืมเขาเขาก็ยังมีคุณอยู่ในใจเสมอเขาจะกลับเข้ามาเป็น ครอบเป็นครัวเป็นคนรักของคุณอีกครั้งหนึ่ง บางท่านบางคนเคยเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะคะมีพันธะอะไรร่วมกันแล้วด้วย ทีนี้ถ้าเป็นในคนใหม่ๆนะคะนกมองว่าคนคนนี้ ยิ่งถ้าคุณแบบ คุณยิ่งกลัวยิ่งปิดกั้นเขายิ่งเข้าถึงยากเขายิ่งพยายามกับคุณ เพราะว่าเขาคลั่งไคล้คุณมากๆจริงๆนะคนคนนี้ เขาอยากจะชัดเจนกับคุณนะคะคนคนนี้เขาทำการบ้านมาดี เขาคิดหาวิธีการที่จะชนะใจคุณให้ได้พิชิตใจคุณให้ได้เขาจะชัดเจนแล้วเขาก็จะ ทำให้คุณเห็นนะคะพิสูจน์ตัวเองว่าเขารักคุณมากแค่ไหน นะเพราะฉะนั้นนะคะทิศทางความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้ ด้วยดีนะมีโอกาสได้สมหวังกับความรักครั้งนี้นะคะคุณจะแพ้ใจเขาคุณจะ รู้สึกปลอดภัยที่จะรักเขาด้วยความสม่ำเสมอของเขาเนี่ยแหละนะที่มีให้กับคุณ โอเคทีนี้นะคะมาดูกันว่า ไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรให้กับคุณคุณอาจจะคุยกับชาวราศีตุลนะคะทำงานเกี่ยวกับราชการก็ได้เป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการตรวจตรานะรักษาความยุติธรรมนะคะเป็นทนาย เป็นผู้พิพากษาก็ได้หรือเป็นที่ปรึกษาได้ด้วยนะคะ เป็นนักวิชาการก็ได้นะมีคนวันศุกร์วันเสาร์วันพุธนะ ไพ่อยากแนะนำอะไรให้กับคุณขึ้น7ถ้วย The Moon ไพ่บอกว่าอดีตอาจจะทำให้คุณรู้สึกกลัวกังวลใจในเรื่องของความรัก นะ อดีตอะค่ะทำให้คุณ อาจจะไม่กล้าที่จะคาดหวังในเรื่องของความรักก็ได้หรือบางท่านบางคนอาจจะมีเรื่องของคนเก่าๆกลับเข้ามาทำให้คุณรู้สึก กังวลใจนะคะคิดไม่ออกจะเอายังไงต่อนะบางคนทั้งคนเก่าคนใหม่กลับเข้ามาพร้อมกันนะคะในชีวิตของคุณเนี่ยหกไม้ คุณมีโอกาสที่จะได้สมหวังแล้วก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักอย่างแน่นอนคนโสดความรักที่คุณรอคอยนะคุณจะสมปรารถนา ขึ้นไพ่เดทเนี่ยพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะหรือว่าคนต่างชาติก็ได้เป็นคุณหมอเป็นแพทย์ทำงานเกี่ยวกับด้านการเยียวยารักษาหรือว่าทำงานเกี่ยวกับเชื้อเพลิงก็ได้นะ ไพ่บอกว่าคุณอย่ากังวล เนาะกังวลในเรื่องของความสัมพันธ์ใหม่ๆที่เข้ามา คนคนนี้เขาจะ ชนะใจคุณได้ในที่สุด หรือคุณกำลังจะเจอกับความรักที่คุณรอคอยแล้วนะคะคนที่จะชนะใจคุณได้คนที่เขาอยากจะเข้ามาพิชิตใจคุณอาจจะเป็นคนไกลนะเจอกันผ่านโลกออนไลน์ก็ได้แต่ทีนี้คนคนนี้เขาจะชัดเจนกับคุณเขาจะทำให้คุณรู้สึก ไม่กังวลใจที่จะรักเขานะขึ้นไพ่ King of Swords นะก็มีพลังงานของชาวธาตุลมด้วย ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ชาวธาตุลมคนโสด เจอกับความรักที่ดีสุขสมหวังในความรักกันทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ถ้าพลังงานตามหน้าไพ่เนี่ยเป็นพลังงานที่ดีสำหรับคุณก็ ขอให้เกิดขึ้นจริงนะ ตามที่คุณปรารถนาเลยนะ โดยเร็ววันนะ ใครสนใจเช็คดวงเป็นการส่วนตัวเป็นดวงของเราเอง แอดไลน์มาได้ค่ะ ตาม ID ไลน์ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ